สื่อชื่อดังฟากฝั่งฝรั่งเศสรายงานว่า ฟลอรอง คริสโตฟี ผู้อำนวยการกีฬาของนีซยืนยันว่า ฌ็อง - แคลร์ โตลิโบกองหลังคนสำคัญ จะไม่ย้ายออกจากสโมสรแต่อย่างใด ในเดือนนี้ ท่ามกลางความสนใจของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และทีมอื่นๆ เขาต้องการมีเสถียรภาพและความมั่นคงคือรักษาผู้เล่นที่ดีที่สุด ของ เขาเอาไว้ อย่างฌ็อง - แคลร์และ เคเฟรน ตูราม เป็นแบบนั้นอย่างแน่นอน โดยกล่าวว่า เราต้องการเก็บพวกเขาไว้ ซึ่งปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับ โตนิโบมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ ที่แล้ว เมื่อเอริก เทนฮากต้องการเสริมเกมรับ แต่ดีลนี้กลับล้มเหลวไม่เป็นท่า และซึ่งซัมเมอร์ที่แล้วเขาก็ยังไม่สามารถขายแฮร์รี่ แม็กไกวร์ออกไปได้ แม็กไกวร์เกือบย้ายไปเล่นให้กับ เวสต์แฮม ยูไนเต็ด ก่อนนักเตะจะปฏิเสธ นับตั้งแต่นั้นมากองหลังทีมชาติอังกฤษก็ยกระดับตัวเองเป็นกำลัง สำคัญของเอริก เทนฮาก แต่โชคร้าย ตอนนี้ช่วงตลาดหน้าหนาว เดือนมกรา ระหว่าง 2023 ถึง 2024 ก็ได้รับบาดเจ็บ และ แมนยูก็หันไปมองฌ็อง - แคลร์ โตลิโบอีกครั้ง แต่ คาดว่าดีลนี้น่าจะยังไม่เกิดขึ้น สำหรับการเข้ามาซื้อหุ้นบางส่วนของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์โดยอินีออส เป็นเจ้าของสโมสร นีซอยู่ด้วย นั่นอาจจะช่วยให้ดีลคว้าโตนิโบ มาง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามนักเตะวัย 24 ปียัง ไม่น่าอยากย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกรานี้ เพราะต้องการเล่นให้กับสโมสรนีซอย่างสม่ำเสมอ และหวังดีลทีมชาติฝรั่งเศส ลุยศึกยูโร 2024 ที่เยอรมันอีกด้วย ก็ ไม่เป็นไร สำหรับแผงหลังตอนนี้ของแมนยูก็ยัง โอเคสดใสอยู่ ก็รอดูกันต่อไปครับว่า อนาคตจะเป็นอย่างไรสำหรับ ดีลกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้